<laughs> เพิ่งพี่น้องอีเหนียวแมวหยาอันนี้ใส่แมวป้อมเขาแต่เป็นอย่างนี้หลังบ้านห้องกีดจีเอออย่าว่ากันแม่บอกป้อมหรือเปล่าบวมพี่น้องมันแหละมันคือผิดกันวะ พี่น้องมันเลยพี่น้องแม่เดียวกันแหละคือผิดกันเหนียวเงี้ยเป็นหายเลยเหนียวมึงน่ะ เบิ่งอีอีนี่ก็พ่ออีนี่เบิดไปอยากอยากอยากไล่เขานะ ขึ้นว่าได้เห็นว่าแข็ง เห็นว่าไอ้แข็งขึ้นว่าได้เหลียใจเนาะแข็งเหลียใจเนาะ ให้กันเฮ็ดหยัง พี่น้องกันนะซุเป็นบ่าวะฮะเหนียว หืม แม่บอกป้อมด้วยนี่พี่น้องพี่น้องเดียวกับมันนั่นแหละ สู้หลงกันบ่สู้ว่าอยู่น้ำกันโดนน่ะ ตอนนี้มันมาเรื่อยยังกินเขากับยาโดนมาเถีย จะไปว่าเขามึงน่ะ เอออย่าว่ากันนะแม่เดียวกันนะมึงน่ะ อย่าไปว่ากันนะแม่เดียวกันมึงจำอีแม่บอกป้อมบ่ได้มึงเป็นบ้านะมึงเนาะเดี๋ยวนี้อาการหนักนะมึง เอออย่าว่าเขา มึงนี่ แม่เดียวกันมาตีกันยังไง อันนี้แม่แม่เอาป้อมพ่อแม่เดียวกันแหละนี่ เห็นยาเขามันกินเยอะ อันนี้อีเหนียวโอ้ยมักมานอนกับข่อย เอออย่าว่ากัน เอ สูเนี่ยอีนี่มันท้องเลยนี่ อ่ะมันสิจมอีหยังกระดอกอะไรอ่ะเอ้าก็อย่าว่ากัน เอ อีนี่ตัวใหญ่กว่าเขาก็ย่านเขาอ่ะแม่ป้อม จ้าเจงหลายมีทองเนี่ยเจง เขาอีตบมึงแทงลูกเลยมึงอ่ะ เออให้มันพอดำพอดีเนี่ย พอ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  อย่าว่ากันอย่าว่ากันแล้วพี่น้องก็เป็นหาซ้ายเขาก็พี่น้องเขาจะเสียงกันอีหยัง ว่าแต่อันว่าแต่อีดาดาลูกอีนี่ละกัดลูกมันมันทอง <laughs> อันนี้แม่ป้อมโอ้ยเนาะซุมนี่ พ่อแม่เดียวกันแท้ๆแม่